ยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะขอพรท้าวสหัสนัยเทวราชบรมราชอิสโกสามชัยยะ ชัยยะขอพรโลกปาลาธิปวรวิสิทธิ์ชัยยะชัยยะ
ฮะ หืม หนูอยากไปข้างหน้าบ่กล้าไป
ขอพรเทพเรื่องฤทธิ์
ไปติล่ะว่าเป็นอย่างเนี้ย อยากไปตรงโน้นนะบ่กล้าไป
สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์
ใช่ใช่ค่ะ ถามก่อนเดี๋ยวถามบอกก่อน
สัพพะอนันตจักรวาล
ไปทางไหน ให้หนูไปทางไหน
ภูมิภพไกลวันสัพพกรละมอฟัง อรัญญรุกาลดาวารีมสิงขอนชลตลามเนินเอินอ่าวสถานพิมานมานอมรทิพเทวสำนัก
นี่ค่ะ
ขอพรเทพ
เดี๋ยวนะ
ตุลารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณา
เอาให้มาไทยให้
เชิญช่วย
หนึ่งสอง
อภิบาลบำรุงรักษาพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูโสพล เจติยาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอพร้อม
ถ่ายวิดีโอนะ ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
คณะสงฆ์ตลอดจนท่านประธานในพิธี
ค่ะ
ท่านสุภาพเสตโก
อันนี้ของวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
ตลอดผู้ร่วมพิธี
ถ่ายวิดีโออยู่นะ
อันหนึ่งขออัญเชิญเทพเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์ ให้มาอำนวย ช่วยดำรงพิธีบวงสรวง บูชาของปวงข้าพระเจ้า ให้สำเร็จกุศลกรรมตามความมุ่งมา่
อยากไปตรงนี้อ่ะ
ปรารถนาทุก
ขออนุญาต
ประการเถิด
สาธุ
การนั้นนี้คณะพราหมณ์ ได้ อัญเชิญเทพเทวาเทพยดาทั้งหลาย ได้เสด็จลีลาศสู่มณฑลพิธีเพื่อรับเครื่องบวงสรวง สังเวยอันประกอบไปด้วยพานบายสีต้นพายบานบายสีเทพพานบายสีปากชาม เครื่องบรรณาการดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหาร ก็เป็นบรรณาการที่เราได้นำมาเพื่อถวายนะครับ
งานยกช่อฟ้าตำบล บ้านหนองมะเขือตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามจ้ะพี่น้อง
ก็ลำดับต่อไป ก็จะเป็นการลำถวายโดย
มาเด้อมาเอาบุญอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคน
คณะนางรำจากโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์เชิญครับ
ชี
ตรงนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็น
นางรำนะครับ
อาหารรักษาพระองค์นะคะ
ลาดเสือที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็น
อาหารรักษาพระองค์ของประดิษฐ์
ที่แสดงของนางรำท่านประธานเชิญประจำที่เลยนะครับต่อจะได้จุดเทียนต่อ ท่านประธานเชิญนั่งประจำที่เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีของต่อทางโน้นนะครับ
มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญได้นะทุกคนงานยกช่อฟ้าอยู่บ้านโนนมะเกลือ ตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามจ้ะพี่น้อง
นางรำจากโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์
จะเป็นนางรำรำจำปาสีจะเข้ามาลำข้างในนี้เลย
ย่าแม่มองนี่เคลื่อนออกจักน้อยเป็นการล่ำถวายนะครับ เออเออปูศาสตร์ปูศาสตร์ ไม่ไม่เอาออกนะครับลำบนนี้แหละลำบนเสือเลยเชิญครับ
นางรำกำลังมารำบวงสรวงเลยจ้ะพี่น้อง นางรำจำปาสี
ครับ
ยะ
นางรำจากนาดูนประชาสรรค์นะครับ อำนวยการโดยท่านเฉลิมชัย
ยะ
เสพสุนทรผู้อำนวยการโรงเรียน คณะคุณครู
งานยกช่อฟ้าอยู่บ้านโนนมะเกลือตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะทุกคน
อาจารย์ นาฏศิลป์สองท่าน นางรำจำนวน เจ็ดนางด้วยกันนะครับ
เกือบ เกือบแปดสิบเก้าสิบปีบ่เคยมีเลยจ้ะพี่น้อง
ก็เป็นลูกหลาน
เป็นบุญของลูกหลานเป็นบ้านของแม่ของโบต้าเองยายแม่บ้านเกิดของแม่โบต้า
จากโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์เชิญครับ
มาอนุโมทนาบุญน้ำกันนะคะนางรำจำปาสีก็ มารำอวยพร มารำอวยพรอัน รำบวงสรวงเป็นรำ รำจำปาสี ประจำ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามขององค์พระธาตุนาดูนนะคะทุกคน เป็นนางรำจำปาสี